มันจบไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นกับชีวิตแพรวพราวแสงทอง ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดๆแล้วกับชีวิตของคนผู้หนึ่งที่ต้องเผชิญหรือว่าต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะพี่น้อง เชื่อมั่นว่าแฟนคลับ FC หลายๆคนที่เป็นกำลังแรงใจให้แพรวพราวแสงทองต่างกะส่งกำลังแรงใจให้กับแพรวพราวแสงทองเช่นกันพี่น้องคะ คนที่เป็น FC คนที่ติดตามแพรวพราวแสงทอง คนที่ฮู้ต้นปลายสาเหตุเป็นจั่งใดก็ต้องยืนอยู่ข้างแพรวพราวแสงทอง เรื่องนี้เชื่อมั่นว่าแม่นจั่งใดก็ตามซ่างกะมี FC เทิงสองก้ำสองฝ่ายพี่น้องคะ ความถูกต้องอยู่ที่คนสองคนเพิ่นตัดสินใจพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็แค่ FC เฮาก็แค่ได้ยินเขาว่ามาทั้งนั้นเลยพี่น้องคะ แต่การเฮ็ดข่าว การทำข่าว การเสพข่าว บ่ว่าสิผู้ทำข่าวหรือว่าผู้เสพข่าว กะให้อยู่ในความเป็นธรรมพี่น้อง เรื่องนี้ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าบ่มีไผรู้จริงเท่ากับสองก้ำสองฝ่าย ก็คือทางผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดนะคะ เรื่องนี้มาให้กำลังแรงใจก็คือตามที่เฮาเห็นนะคะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ถือครองสิทธิ์นะคะ ที่ดินมรดกของทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ ที่เพิ่นได้เป็นที่ดินมรดกนะคะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ซื้อที่ดินตรงนั้นจากแพรวพราวแสงทองไปแล้ว อันนี้เฮาก็ได้ยินมาคือกันพี่น้อง แม่นบ่คะ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเซ็นหรือว่าเพิ่นขายให้กันจั่งใด ความถูกต้องอยู่ส่ำใด เรื่องนี้สองคนเพิ่นจะรู้นะคะ แล้วเพิ่นก็ได้ถือครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน แล้วเพิ่นก็ได้ใช้สิทธิ์ของเพิ่นก็คือ ยุติความสัมพันธ์แล้วก็ขายโละทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าของมีอำนาจสิทธิ์ที่จะขาย ก็คือตรงนั้นก็มีบ้านเก่าบ้านเดิมที่แพรวพราวแสงทองกับพ่อก้านแม่เทพหลายๆคนที่เพิ่นอยู่นำกันมาเป็นเวลาตั้งหลายปีเนาะพี่น้อง หลายสิบปีเลยแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ถือกรรมสิทธิ์ ณ ปัจจุบัน แม่นบ่พี่น้อง ก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ เพิ่นว่าเพิ่นถือครองสิทธิ์ตรงนั้น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เพิ่นสิขายก็ได้ ก็ถืกพี่น้อง ถูกต้องในจุดนั้น แต่สิ่งที่เรา FC ทางแพรวพราวแสงทอง ก็ต้องให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง เพิ่นอาจสิรู้เห็นกันนั่นแหละ ระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราว ซึ่งเฮาไม่รู้จริง อย่าซ้ำเติมกันอีกเลย อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมแพรวพราวแสงทองอีกเลยพี่น้องคะ อันใดผ่านมาแล้วก็ถือว่านี่คือบทเรียนชีวิตของแพรวพราวแสงทอง ซึ่ง บอกได้เลยว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆสำหรับแพรวพราวแสงทอง ความผิดนางก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิมพี่น้อง กะบอกไปตามความผิด แต่เราก็ต้องมองผ่านมั่ง บ่มีผู้ใดที่ถืกไปซะหมดเลิศเลอเพอร์เฟกต์ไปหมดดอกพี่น้อง ถ้าเฮายืนอยู่ในความเป็นกลาง เฮาสิเห็นว่าความผิดของทุกคนมีหมด แต่ก็อยากให้พี่น้องนะคะ มองข้ามหรือพิจารณาว่าคนเฮามีผิดมีถูก แล้วความผิดของนางก็ปีสองปีมาแล้วพี่น้อง อย่าย้ำอยู่หม่องเก่า อย่าเอาเรื่องเก่ามาซ้ำ อย่าเอาเรื่องเก่ามาทำให้บั่นทอนสุขภาพ แต่ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ถึงแม้ว่าแพรวพราวแสงทองสิเสียดาย แม่นไผก็เสียดายดอกพี่น้อง แม่นไผก็เสียดายที่มรดกตกทอดจากพ่อจากแม่มาแล้ว มื้อหนึ่งก็ต้องมีผู้อื่นเข้ามาอยู่ เข้ามาครอบครอง แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็มีความรู้สึกเสียดายแพรวพราวก็คือกัน แต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วพี่น้อง ที่นี่ มันเป็นอดีตไปแล้วเด้ ถ้าเพิ่นว่าขายแล้วน่ะ บ้านหลังนั้นก็ขาย พวกโกดอกโกดังก็ขายหมดแล้วพี่น้อง พวกบ้านทรงไทย อีหยังขายมาหมด ขายมาหมด ยังคงเหลือแค่บ้านหลังใหญ่นะคะ ที่ยังตอนนี้รอคนคอนเฟิร์มอยู่ว่าไผสิเป็นเจ้าของ เพราะว่ามีคนติดต่อมาสามเจ้าว่าซั่นพี่น้อง มีคนติดต่อมา ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็รอคอนเฟิร์มอยู่ว่าไผสิเป็นผู้โชคดีนะคะ ในบ้านหลังใหญ่ อันนี้ก็มันแล้วกรรมสิทธิ์ของเพิ่น ยายสิทธิ์บ่เว้าให้ ยายสิทธิ์อยู่ตรงกลาง บ่เว้าให้ไผเสียหาย เพราะว่าเจ้าของบ่รู้จริง บ่รู้ต้นปลายสาเหตุจริงว่าเป็นมาจั่งใด พี่น้องบอกตรงๆจั่งซี้นะคะ แต่ด้วยคำว่า อันนี้คือเหตุผลส่วนตัว เอฟซีทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะให้ฟังเด้อพี่น้อง ฟังยายสิทธิ์ อย่าสามารถเอาทัวร์มาลงยายสิทธิ์ ยายสิทธิ์มองว่า คำว่าพ่อของลูก คำว่าพ่อของลูก ถ้าเจ้าสิคิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ แม่นอยู่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกพี่น้อง เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าของ แต่ถ้ามีความเป็นกลางจักหน่อย หรือว่าคิดนำว่าจั่งใดก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข จั่งใดก็เคยซุกหัวนอนในตรงนั้นล่ะพี่น้อง เป็นที่เฮาเดินทางมากับบ้านหลังนั้น เป็นบ้านที่รองรับเจ้าของ ขายบ้านหลังใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ขายโกดังก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่บ้านหลังใหญ่ที่เป็นมรดกของแพรวพราวแสงทอง กับพ่อกับแม่เพิ่น ถ้าเป็นยายสิทธิ์ ยายสิทธิ์สิจ่งไว้พี่น้อง จ่งไว้เพื่อแบบเฮารู้สึกว่า อย่างน้อยเฮาก็ยังแบบเป็นคนมีคุณธรรมจักหน่อยแหมพี่น้อง มีคุณธรรมแบบว่า เอาไว้ซะ เฮาบ่อึดบ่อยากหยังแล้ว เงินทองก็บ่อึดบ่อยาก เหลือไว้ตรงนั้นน่ะ แค่บ้านหลังนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ ถึงแม้สิเป็นที่ระยะน้อยๆ ไร่ก็ซ่างพี่น้อง ขายซะ ทั้งบ้านหลังใหญ่ ทั้งโกดังก็ขายไป แต่ที่ตรงนั้นสิจ่งไว้พี่น้อง ถ้าเป็นข่อยเด้นี่ <laughs> แต่ว่าคันผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยเด้อ นี่ความคิดส่วนตัวพี่น้อง ความคิดส่วนตัวคือว่ามันเป็นมรดกที่เพิ่นอยู่กันมา มันจั่งสิแบบว่าบ่ใจร้ายเกินไปแหม สำหรับข่อย ข่อยคิดแบบนี้พี่น้อง แล้วสำหรับเรื่องนี้พี่น้องคะ สุดท้ายใดๆ แล้วกะแล้วแต่เจ้าของผู้เพิ่นครอบครองกรรมสิทธิ์เพิ่นสิตัดสินใจนั่นแหละพี่น้อง ต่างคนต่างคิดเนาะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่สลดหดหู่พี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบ ฟังแล้วแบบเห็นแล้วก็สงสาร ยายสิทธิ์เองก็สงสารแพรวพราวจับใจพี่น้อง สงสาร รู้สึกว่าเหลือโตนซาดพี่น้อง เหลือโตนซาดว่า ความผิดยายสิทธิ์บ่ได้ว่าลาวบ่ผิดเด้ สิมาว่าไม่นึกถึงความผิดของตนเอง ไม่ใช่นะ มองข้าม มองผ่านมั่งก็ได้พี่น้อง ความผิดคนเฮาน่ะ มองผิดมองข้ามไปมั่งก็ได้ คนเฮาบ่มีผู้ใดถูกต้อง 100% เสมอดอกค่ะ นี่แหละพี่น้อง สำหรับความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกตอนนี้นะคะ หลังจากเหตุการณ์ต่างๆ มันเกิดขึ้น มันผ่านไปแล้ว ถือว่าผ่านไปแล้ว เหตุการณ์เมื่อวาน ถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องในอดีตไปแล้วพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเช่นกันนะคะ จั่งใดก็ตามซ่าง ขอให้แพรวพราวแสงทอง ต้องเป็นแมวเก้าชีวิตให้ได้ ล้มกี่ครั้งก็ต้องลุก เพราะว่าคุณคือแม่เหล็ก คุณคือหญิงแกร่ง คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัว ต้องดูแล บ่ว่าสิเป็นองค์กรหรือลูกนะคะ บ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นพี่เป็นญาติพี่น้อง ต้องอาศัยแพรวพราวแสงทองนะคะ ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัวนะคะ สู้ต่อไปเป็นกำลังแรงใจให้แพรวพราวแสงทอง สู้กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้เผชิญมากะร้ายแรงกว่านี้ หนักหนากว่านี้ก็ผ่านมาได้แล้วแหละ สู้มาตั้งแต่ไม่มีอะไรก็สู้มาแล้ว การเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เป็นเรื่องที่อาจจะโชคดีด้วยซ้ำที่เราได้เริ่มต้นใหม่ มีอีหยังที่แปลกใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้แพรวพราวแสงทองนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับแพรวพราวแสงทองนะคะ สู้ต่อไปค่ะ คนเฮามีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้เท่านั้นค่ะ เพื่อคนข้างหลังนะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ